วันนี้พามาดู BYD Seal นะฮะทำการแกะแผงประตูนะครับ วิธีการแกะแผงประตูนะฮะเป็นประตูหลังขวานะฮะเริ่มที่ตัวจะมีพลาสติกปิดหัวน็อตนะครับ ตรงนี้ฮะแล้วก็พลาสติกปิดหัวน็อตตรงมือเปิดนะครับอ่างัดออกมานะฮะเรียบร้อยนะครับอ๋ออันนี้ก็ใช้ไขควงแฉกถอดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์แปดนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปดใช้ตัว T เบอร์แปดถอดได้ครับ แล้วก็ใช้เกียงพลาสติกงัดนะฮะงัดรอบตัวเลยนะครับกิ๊บมันจะเป็นกิ๊บแข็งเลยฮะให้เราดึงเลยนะครับอ่าหลุดแล้วนะฮะเนี่ยกิ๊บที่คาอยู่นะเป็นกิ๊บสีเขียวแบบนี้นี่ฮะไม่หลุดออกมาจากแผงประตูนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนที่เราประกอบนะครับ ก็มีนะฮะมือเปิดนี่ช่างเอามือเปิดในออกแล้วนะครับอ่ะต่อมามาดูฮะอ่าจะมีปลั๊กนะครับในส่วนของอ่าสองปลั๊กด้านบนนะมี tweeter นะฮะกับไฟ ambient light นะครับแล้วก็มีสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ รวมถึงไฟ welcome light ด้านล่างเป็นไฟส่องสว่างนะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวทำการติดตั้งประตูดูดนะครับในคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าประตูดูดหรือเรียกว่า soft close เป็นยังไงนะครับ ปิดนิ่มเป็นยังไงมาดูครับ